ไอ้เอ๋สารภาพสิ้น ล็อกห้องข่มขืนเด็ก 11 ขวบ เพราะดูหนังโป๊แล้วเกิดอารมณ์ จากกรณีแม่ร้องสื่อว่าลูกสาววัย 11 ปี ถูกนายเอ๋อายุ 33 ปี อาชีพตอกเสาเข็ม เพื่อนข้างห้องติดกัน ใช้อุบายล่อลวงลูกสาวเข้าไปในห้อง ก่อนใช้กำลังข่มขืนจนสำเร็จความใคร่ ขณะตนเองและสามีออกไปทำงาน มีเพียงบุตรสาวอยู่ในห้องเพียงคนเดียว ความคืบหน้าของเรื่องนี้ ทางด้านตำรวจชุดสืบสวนปราบปรามกว่า 20 นาย ควบคุมตัวนายวันชัย อายุ 33 ปี ผู้ต้องหาข่มขืนคดีเด็กหญิงวัย 11 ปี ไปยังห้องเช่าที่เกิดเหตุ หน้าหมู่บ้านเสริมสุขนคร ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยจุดที่ทำแผนเป็นห้องของนายวันชัยที่พักอยู่กับภรรยา และพบว่ามีการเลี้ยงหนูตะเภาไว้ในกรง การทำแผนประกอบคำรับสารภาพในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ตำรวจสายสืบแทนเด็กหญิงผู้เสียหายในการทำแผน โดยนายวันชัยเล่าว่าวันเกิดเหตุตนเองนั้นนั่งดูหนังโป๊ในห้องจนเกิดอารมณ์เปลี่ยว ประกอบกับภรรยาออกไปทำงาน เห็นน้องโบนามสมมุติ ซึ่งรูปร่างอวบอันวิ่งเล่นอยู่หน้าห้อง จึงออกอุบายให้เข้ามาเล่นกับหนูตะเภาที่ตนเลี้ยงไว้ในกรง เมื่อเด็กเข้ามาข้างใน จึงใช้กำลังจับขึงพืชนอนกับพื้น ก่อนข่มขืนจนสำเร็จความใคร่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยกระทำกับน้องโบนามสมมุติมาแล้วครั้งหนึ่ง ทั้งนี้หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จสิ้น และนำตัวลงมาจากห้องเช่า นางสมควร มารดาเด็กผู้เสียหาย และญาติญาติรวมทั้งชาวบ้านที่มามุงดูกลุ่มใหญ่ ได้ตรงเข้าไปด่าทอ และทำร้ายนายวันชัย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรีบกันตัวและนำขึ้นรถตู้ทันที ซึ่งนางสมควรเองได้ยกมือไหว้ขอบคุณตำรวจที่ตามจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว และกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ตอนนี้ตนได้ลาออกจากอาชีพรปภ.แล้วมาดูแลลูกสาวอย่างใกล้ชิดเพื่อให้กำลังใจ อีกทั้งอาจจะกลับมาที่บ้านจังหวัดสกลนคร ไปรับจ้างทำงานเพราะลูกสาวเองก็อับอายคนแถวนี้ ตอนนี้เป็นห่วงลูกมากๆ ต่อไปจะดูแลเขาอย่างใกล้ชิด อยากให้ผู้ต้องหาถูกลงโทษประหารชีวิตไปเลย